รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ episode นี้จากคุณโกฮาน underscore nt นะครับ ขอมาเรื่องปลาสเตเจียนปลาอีกแล้ว
Almighty push!
ถ้าพูดถึงปลาสเตเจียนเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะนึกถึงไข่ปลา caviar กันเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าทำไมไข่ปลา caviar ที่มาจากปลาสเตเจียนพวกนี้มันแพงนักแพงหนาแพงอย่างกับซื้อมากินแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยดังนั้นที่มาที่ไปของพวกมันนั้นเป็นอย่างไร วันนี้วิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราก็จะมาคุยกันเรื่องพี่ปลาโบราณสเตเจียนกันนะครับ และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season สามนี่จะออกนอกโลกแล้วนะ
What's holding on to me? I wanna go.
แม่ทั้งเพลงทั้งธีมตัดต่อสักคุณนึกว่า Attack on Sturgeon เลย
Oh my god! Oh my god, Daddy!
ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ตะขิดตะขวงใจเหลือเกินทำไมคนดูมันขอมาแต่เรื่องปลาวะ <laughs> โดนมาสี่ อี พี ติดกันแล้วนะเนี่ย เรียกได้ว่าช่วงนี้พี่เยแทบจะไม่ได้ขึ้นจากน้ำเลยทีเดียวนะ เปลี่ยนชื่อรายการเป็นวิชาเกินมัจฉาไปเลยดีไหม
ถ้าพูดถึงไข่ปลา caviar วัตถุดิบราคาแพงอันดับต้นๆของโลกแล้วล่ะก็ ก็ปฏิเสธไปไม่ได้เลยนะครับว่าเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องหามาลิ้มลองกันให้ได้ โอ้ดูกองไข่เปล่งประกายสีดำที่กำลังหมุนๆอยู่นั่นสิโอ้พระเจ้าจอร์จโรยเกลือนิดๆทาบนขนมปังหน่อยๆจับเข้าปากเรียกได้ว่ารสชาติละมุนกินแล้วขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวมึง
จะไปตายหรือไงที่พูดเรื่องของกินแล้วเสียงหล่อเลย <laughs> คาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับว่าไข่ปลา caviar ที่แพงๆเนี่ยมันก็มาจากไอปลาสเตเจียนตัวนี้นี่แหละถึงแม้ว่าหน้าตาพี่แกจะแปลกๆหน่อยแต่จริงๆแล้วไข่พี่แกอร่อยอร่อยนะครับก็มันแพงอะยังไงกูก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อนแหละอ้าวอ้าวเฮ้ยโอเคครับเราพักเรื่องของกินกันไว้สักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับเรามาคุยกันเรื่องปลาสเตเจียนกันเลยดีกว่าเนาะพี่ปลาสเตเจียนพวกนี้เนี่ยนะครับพวกมันเป็นปลากระดูกแข็งขนาดใหญ่ที่อยู่ในวง Acipenseridae นะครับซึ่งพวกมันเป็นปลาโบราณที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำจืดน้ำกร่อยและก็ทะเลในธรรมชาติเนี่ยนะครับปลาสเตเจียนในวัยละอ่อนเนี่ยพวกมันมักจะอาศัยอยู่ในน้ำจืดไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบหรือว่าตามปากแม่น้ำนะครับแต่พอพี่แกโตขึ้นพร้อมที่จะผจญโลกกว้างแล้วพี่แกก็จะเริ่มอพยพลงไปอยู่ในทะเลใหญ่นะครับเพราะว่าแหล่งอาหารอยู่ตรงนั้นอุดมสมบูรณ์มากกว่าในแม่น้ำเยอะเลยพอโตได้ที่แล้วพี่แกมีการปั๊มปั๊มฤดูผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นพี่แกก็จะกลับมาวางไข่ในแหล่งน้ำเดิมที่พวกมันเกิดนะครับฟังดูแล้วคล้ายกับปลาแซลมอนเลยเนาะจะบอกว่าคล้ายกับปลาแซลมอนก็ไม่ได้สิเพราะว่าจริงๆแล้วปลาสเตเจียนพวกนี้มันเกิดมาก่อนปลาแซลมอนนะครับลักษณะโดยทั่วไปของปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับพวกมันจะเป็นปลาที่มีรูปทรงคล้ายกับปลาฉลามนะครับซึ่งพวกมันก็ถือว่าเป็นปลาหนังที่ไม่มีเกล็ดนะครับแต่ก็จะมีหนามอยู่ข้างลำตัวกับอยู่บนหลังแทนและพวกมันก็จะมีปากอยู่ล่างลำตัวนะครับปลาสเตเจียนเนี่ยเป็นปลาที่ชอบหากินอยู่ตามพื้นน้ำนะครับเพราะปากมันอยู่ด้านล่างตามที่เห็นนี่แหละและปลาสเตเจียนพวกนี้เนี่ยไม่มีฟันเหมือนฉลามนะครับดูนะครับชาวประมงคนนี้เอามือกระซวกเข้าไปในปากของพวกมันยังไม่เป็นไรเลยบอกแล้วไงว่ามันไม่มีฟัน
Okay.
อย่างที่เห็นนั่นแหละครับถึงปลาสเตเจียนจะดูเป็นปลาที่รูปร่างดูโฉบเฉี่ยวแต่จริงๆแล้วพวกมันไม่ได้เป็นปลาที่ดุร้ายอะไรเลยนะครับแม่จะได้กับตากล้องอยู่แล้วมั้งเนี่ยฮะจุบอยู่นั่นแหละแล้วตรงใต้จมูกของปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับพวกมันก็จะมีหนวดอยู่สี่หนวดมันมันไม่นิ่งเลยไอ้สองตัวเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ตรงบริเวณใต้ปลายจมูกของปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับพวกมันจะมีหนวดสี่หนวดที่เอาไว้รับสัมผัสประจุไฟฟ้าในการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับโอ้หน้าตีนั่นเราไว้หนวดแบบท่านเปาปลาสเตเจียนพวกนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปลาที่ชอบอยู่ในน้ำเย็นนะครับดังนั้นแหล่งที่พบของเจ้าปลาพวกนี้เนี่ยนะก็จะพบพวกมันในธรรมชาติได้แค่เฉพาะเขตซีกโลกทางเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียทางตอนเหนือยุโรปทางตอนเหนือหรือว่าอเมริกาเหนือนะครับมันชอบแหละเนาะเพราะแถวนั้นน้ำมันเย็นดีแล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าไอ้เจ้าเจเจียนพวกนี้เนี่ยนะพวกมันเป็นปลาที่มีอายุยืนยาวมาตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์เมื่อสองร้อยล้านปีก่อนแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ยั้งยืนยงขนาดไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วพี่แกก็ยังอยู่กันนะครับแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับปลาสเตเจียนในธรรมชาติในปัจจุบันเนี่ยเริ่มจะลดน้อยลงแล้วแทบจะเกือบสูญพันธุ์เลยก็ว่าได้นะครับเหตุผลเพราะอะไรนะเหรอมนุษย์ไง <laughs> ยิ่งกว่าภัยธรรมชาติอีกและปัญหาก็คือไม่ได้กินแค่ตัวปลาไงครับปัญหาคือจับปลาพวกนี้เพื่อมาเอาไข่กินกันนะแทนที่มันจะได้ออกไปสืบลูกสืบหลานต่อไปแต่มันตายท้องกลมกันซะงั้นอะไรประมาณเนี้ยโดยเฉพาะพี่จีนกับพี่รัสเซียเนี่ยนะครับตัวหลักเลยแหละส่งออกไข่ปลา caviar อันดับต้นๆของโลกเลยสมัยก่อนเนี่ยนะครับการที่จะนำไข่ปลาสเตอร์เจียนพวกนี้มาทำ caviar เนี่ยจะต้องฆ่าตัวแม่มันแล้วก็เอากีบไข่ออกมาและในเมื่อเป็นที่ต้องการของตลาดบวกกับกำไรงามๆแล้วล่ะก็นะครับคนสมัยก่อนเนี่ยล่ากันซะเหี้ยนเลยแทบจะได้เรียกได้ว่าหมดแม่น้ำกันเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยเริ่มมีวัฒนธรรมการกินไข่ปลา caviar จากสเตเจียนเนี่ยมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับโดยคำว่า caviar เนี่ยนะครับมันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลงมาจากคำว่าคาเอยะและคำว่าคาเอยะเนี่ยนะครับมันเป็นภาษาเปอร์เซียที่แปลว่าไข่โอ้โหลองคิดดูนะครับคนเขาล่ากินกันตั้งแต่สมัยชาวเปอร์เซียกันแล้วเนาะแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนี้ตกต่ำสุดๆเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าปลาพวกนี้เนี่ยมันถูกทำการตลาดถูกทำโฆษณาให้มันดูแบบว่าโอ้ยเป็นของที่มีคุณค่าเป็นของที่ราคาแพงอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งขายทั่วโลกดังนั้นปลาพวกนี้ก็เลยถูกจับขายถูกจับฆ่าเอาไข่กันเยอะแต่จริงๆแล้วไข่ของพวกมันก็มีคุณค่าทางอาหารที่ดีนั่นแหละโดย caviar ที่ได้มาจากปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับอุดมไปด้วยสารอาหารและก็แร่ธาตุมากมายไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน บี สอง บี หก บี สิบสอง บี สี่สิบสี่ วิตามิน ซี วิตามิน ดี โปรตีนแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมเซเลเนียมฟอสฟอรัสโอ้โหกูแดกแล้วกูแทบจะขึ้นสวรรค์เลยทีเดียวนะเนี่ยและไข่ของปลาสเตเจียนที่แพงที่สุดนั่นก็คือไข่ปลาสเตเจียนสีทองที่ได้มาจากเบลูก้าสเตเจียนนะครับไข่ทองไม่พอต้องใส่ตลับทองคำแท้ด้วยนะครับเพราะว่ามันกิโลละสามล้านกว่าบาท กูกลับไปกินชานมไข่มุกที่บ้านดีกว่าปลาเบลูก้าสเตเจียนถือว่าเป็นปลาที่ไข่ caviar แพงที่สุดในโลกนั่นก็เป็นเพราะว่าไข่ปลาชนิดนี้เนี่ยนะครับมันหายากแล้วในสมัยนี้เพราะว่าเจ้าเบลูก้าสเตเจียนเนี่ยปัจจุบันนี้มันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับเจ้าเบลูก้าสเตเจียนเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นปลาสเตเจียนที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วนะครับโดยในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเคยมีคนจับได้น้ำหนักตัวมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเลยนะครับยาวกว่า หก เมตรหนุนโอ้ แล้วคนในยุคนั้นเขาก็สันนิษฐานว่าเจ้าปลาตัวที่จับได้เนี่ยมันมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับในโลกของเราปัจจุบันนี้นะครับมีปลาสเตเจียนหลงเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะครับแต่ละชนิดก็จะมีรูปทรงใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าจะต่างกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับถิ่นที่อยู่อาศัยอ่ะตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้าเบลูก้าสเตเจียนที่ได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวนี้จะพบแถบประเทศรัสเซียนะครับไอตัวนี้ก็คือสเตเจียนรัสเซียนะครับตัวนี้ก็สายพันธุ์ใหญ่เหมือนกันตัวนี้ถ้าโตจริงๆก็ร้อยกว่าโลได้อยู่นะครับส่วนพี่สีสวยตัวนี้มีชื่อว่า Starry Sturgeon หรือว่า Stellae Sturgeon นะครับพบแถวแถวทะเลแคสเปียนโน่นนะครับโตเต็มที่ก็ใหญ่อยู่แต่น้ำหนักไม่ถึงร้อยโลนะครับตัวนี้ส่วนเจ้าตัวนี้คือปลาสเตเจียนยุโรปนะครับตัวนี้เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากแม่น้ำดานุบแล้วนะครับเหลือกระปิดกระปอยในธรรมชาติแต่ว่าหายากสุดๆเลยนะครับส่วนเจ้าจ๋อยน้อยตัวนี้ก็คือเจ้า Shovelnose Sturgeon นะครับตัวนี้จะอยู่แถวอเมริกาเหนือแถบแม่น้ำมิสซูรีนะครับตัวนี้ถือได้ว่าเป็นอุ้ย เจ็บจมูกเลยไหมลูกเจ้า Shovelnose Sturgeon ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นสายพันธุ์เล็กนะครับยาวได้แค่เมตรกว่าน้ำหนักไม่ถึงสิบกิโลอ่ะอ่ะอ่ะพอแค่นี้ก่อนสำหรับการแนะนำสายพันธุ์ปลาสเตเจียนนะครับเดี๋ยวคลิปพี่เยียมันจะยาวไปอ่ะเนาะปลาสเตเจียนทุกสายพันธุ์เนี่ยนะครับพวกมันถือได้ว่าเป็นปลาที่มีอายุได้ยืนยาวมากๆเลยนะครับคาดกันว่าถ้ามันอยู่ได้ยาวๆจริงๆไม่มีใครไปรบกวนเนี่ยสองร้อยกว่าปีก็ถึงนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอปลาพวกนี้มันโตช้ามากๆเลยนะสิถัวเฉลี่ยแล้วไอปลาพวกนี้กว่าจะโตมาพร้อมเข้าสู่วัยผสมพันธุ์และมีไข่ในท้องเนี่ยนะครับอายุจะต้องประมาณ แปดถึงสิบหก ปีแล้วแต่สายพันธุ์นะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ไข่เจ้าปลาพวกนี้มันมีราคาแพงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันโตช้ามากๆนั่นเองจริงๆแล้วปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับพวกเราสามารถกินเนื้อมันได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องกินไข่มันอย่างเดียวก็ได้ชาวต่างชาติเขาก็กินกันมาช้านานแล้วนะครับเอาไปนึ่งเอาไปทอดเอาไปย่างไปทำจิ้มจุ่มอะไรก็โอเคแหละพี่เยก็เคยกินมาแล้วนะครับที่เวียดนามก็ถือว่าโอเคอยู่ไหนรีวิวดิ
เนื้อปลาสเตอร์เจียนนะครับ เอ่อ รสชาติ กับ texture เนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเอ่อเนื้อปลาสวายนะ แต่ว่ามันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่าแล้วก็จะมีกรึบๆกระดูกอ่อนนะครับ ก็เคยกินครั้งแรกก็โอเคนะ อร่อยเหมือนกันแปลกๆดี
นี่มึงอร่อยหรือมึงฝืนอร่อยวะเพื่อนอย่างที่บอกนะครับว่าสมัยปัจจุบันนี้ปลาสเตเจียนในธรรมชาติเนี่ยมันหายากแล้วคนปัจจุบันที่เขาจะเก็งกำไรแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับไข่ปลา caviar กันเนี่ยเขาก็เลยต้องทำฟาร์มปลาสเตเจียนกันนะครับและในเมื่อปลามันหายากโตช้านักเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นวิธีการใหม่ขึ้นมาเพื่อเอาไข่ของปลา caviar ออกมาโดยการที่ไม่ต้องฆ่าตัวแม่มันโดยเทคนิคใหม่ที่ได้กล่าวเนี่ยก็คือเขาก็จะใช้มีดอันเล็กๆกระซวกเข้าไปแทงถุงไข่ให้แตกนะครับจะออกไปทางแนวซาดิสนิดๆประมาณว่าทารุณกรรมทางเพศของปลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆรีดไข่ออกมาก็คือตัวแม่มันจะไม่ตายนะครับ ดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้อยากจะเอาปากไปลองตรงนั้นจังเลยจะบ้าเหรอข้าวใต้โหงเลยดิไข่มันยังไม่ได้หมักเกลือเลยอ้าว โอ้โหหลายตังค์นั้นน่ะพูดถึงปลาสเตเจียนแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้านะครับนำเข้ามาเลี้ยงแล้วเหมือนกันแต่เลี้ยงบนดอยโน่นเพราะว่าปลาพวกนี้มันชอบน้ำเย็นอย่างที่บอกอะแล้วบนดอยน้ำมันเย็นอากาศมันเย็นกว่านะครับและสายพันธุ์สเตเจียนที่บ้านเราเอามาเลี้ยงนั่นก็คือเจ้าไซบีเรียนสเตเจียนนะครับไอตัวเดียวกับที่พี่เยียกินที่เวียดนามนั่นแหละ
Okay.
ปลาสเตเจียนก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นิยมในกีฬาตกปลากันเนื่องด้วยเป็นปลาที่ตัวใหญ่และก็มีพละกำลังเยอะเนี่ยนะครับเห็นคลิปฝรั่งเยอะกับปลาตัวใหญ่ๆแต่ละทีเนี่ยนะกระโดดน้ำกระจุยเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ Gulf sturgeon ที่พบในอ่าวเม็กซิโกเนี่ยนะครับในช่วงฤดูวางไข่เนี่ยนะไอ้พวกนี้จะชอบขึ้นมาวางไข่แถวฟลอริดานะครับแล้วก็เป็นประเด็นร้อนในหลายครั้งเลยนะครับเพราะไอ้ปลาพวกนี้มันขี้ตื่นเอามากๆเลยเวลามีเรือผ่านมาอะไรเงี้ยมันกระโดดใส่หมดอะเคยมีออกข่าวด้วยนะครับว่าเด็กอายุห้าขวบที่ไปล่องเรือกับพ่อแม่เนี่ยถูกเจ้าปลาสเตเจียนชนิดนี้กระโดดชนจนเสียชีวิตมาแล้วก็มีนะครับโอ้โหก็ถึงข่าวซวยอะเนาะสงสารเด็กไม่รู้จะพูดยังไงอืมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเขาคาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับปลาสเตเจียนไปไม่มากก็น้อยอะนะอ้อแล้วลืมบอกไปนะครับนอกจากจะเอาเลี้ยงเอาไว้กินไข่หรือว่าไว้กินเนื้อแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ปลาสเตเจียนก็เป็นที่นิยมนะมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่หัวใสอยากจะซื้อปลาพวกนี้มาเลี้ยงเก็งกำไรก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วแต่ชอบเลยและสำหรับ อี พี นี้พี่เยก็คงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบอกตรงๆเลยนะว่าโดนปลามาสี่ อี พี ติดกันเนี่ยอ่วมเลยกู <laughs> ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ อี พี หน้าจะออกเป็นปลาอีกหรือเปล่าก็ไว้ดูกันอีกทีละกันสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนละบ๊ายบายเด้อและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกิดสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
来，这是咱的活鲟龙鱼吼，来大家参观一下吼，等下欲为咱现场料理的吼。来，这咱的活鲟龙鱼吼，来高进华跳跳，等下欲现场料理的吼。来，大家参观者吼，来，这是咱的活鲟龙鱼啊吼。来，高进华跳跳，等下欲现场料理的吼。这拢活的哦。